กินตรงเนี้ยขึ้นไปกินข้างบนไม่ได้แล้วกินแม่งตรงนี้เหรอวะ
เฮ้ยทำอะไรกันวะ
อ้าวพี่ต้มน้ำท่อมครับต้มน้ำท่อมพี่
ป้าต้มอะไรกันตรงนี้เนี่ย
โอ้ยพี่ ประตูแม่งล็อกดูดิเนี่ยพี่ผมขึ้นไปต้มข้างบนไม่ได้เนี่ยโอ้โห ปกติแล้วผมนู่น ต้มนู่นพี่ยอดเขามัทรีนี่เลยพี่โอ้ยดีโอ้โหสุดยอดวิวบรรยากาศแม่งดีผมบอกเพื่อนชวนเพื่อนมาจากนู่นเลย ดินแดนไกลโพ้นพี่ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาว่ายมาพี่หนีต่อหมอมานะแม่งหนีมาได้พี่ รอไปถึงนี่นะพี่
เอาแล้วไง
ประตูแม่งล็อก
เอาเวน
ขึ้นไปไม่ได้กันโอ้โหผมเสียหมาเลยใช่ไหมโกพิวนะ
เอาเด้เอาเด้
โอ้บรรยากาศแม่งดีบอกเพื่อนไว้ไอ้ชิบหายเอ้ย แม่งล็อกประตู ผมขายหน้าเพื่อนเขาดิพี่เนี่ยดูพี่ดูเนี่ยสูตรพิเศษเลยเนี่ยขโมยหลอดไฟบ้านนู้นมาด้วย ใส่ในน้ำท่อมนี่สุดยอด โคตรเมาเลยพี่เอ้ย นี่แหละ หมาแม่งไล่กัดผมนี่ขโมยมานี่ ทำอะไรไม่ได้เลยติดประตูนี่โอ้โหพี่เอ้ย ต้มแม่งตรงนี้เลยวะ
เอาเออ
กินตรงนี้วะเหยียดหมันปิดประตูทำเปลือ
กู โอ้ สวยเออ